ไม่ว่าจะเป็นในช่วงปีใหม่หรือช่วงสงกรานต์เราสามารถเอาโปรเจคเตอร์ตัวนี้มาดูนอกสถานที่ได้นะครับและเปิดร้องคาราโอเกะได้เลยนะอันนี้คือผมต่ออินเวอร์เตอร์ดูนะครับที่มันต่อได้ก็คือมันกินไฟไม่เยอะนะครับทุกคนถ้าเราเอามาดูนอกสถานที่แบบเนี้ยมันจะไม่มี Wi-Fi ใช่ไหมครับเราสามารถปล่อย hotspot จากมือถือแล้วให้โปรเจคเตอร์ตัวนี้เชื่อมต่อได้นะจะไว้ดูคอนเทนต์ดูหนังหรือว่าดูการ์ตูนแบบนี้ก็ได้นะเอาไว้ดูกับลูกๆเนี่ยผมว่าดีเลยนะสามารถปรับองศาได้ตามใจที่เราต้องการนะครับจะดูกับพื้นแบบนี้ก็ได้หรือจะดูบนหลังคาก็ได้นะครับและการปรับสี่เหลี่ยมคางหมูเนี่ยมันจะปรับอัตโนมัตินะครับเพราะว่าโปรเจคเตอร์ที่ผมเคยใช้บางตัวเนี่ยการปรับสี่เหลี่ยมคางหมูมันจะไม่ปรับอัตโนมัตินะครับมันจะปรับยากอยู่นิดนึงนะเอียงบ้างเบี้ยวบ้างสี่เหลี่ยมไม่ตรงประมาณเนี้ยอันนั้นคือทำให้เราหงุดหงิดได้เลยนะครับแต่อันนี้มันจะปรับให้อัตโนมัติเลยนะและโปรเจคเตอร์ตัวนี้มันจะมีลำโพงในตัวนะครับตอนที่เราซื้อไปเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับว่ามันจะไม่มีเสียงก็คือมันจะมีลำโพงอยู่แล้วนะหรืออยากจะต่อเพิ่มก็ต่อได้นะครับจะต่อแบบบลูทูธก็ได้หรือจะต่อแบบสายก็ได้นะแต่ผมแนะนำให้ต่อแบบบลูทูธนะครับเพราะว่ามันง่ายมากสำหรับเซตนี้ผมปักไว้แล้วนะครับเพราะว่าเห็นหลายคนบอกว่าอยากได้อินเวอร์เตอร์ด้วยผมจะปักไว้ทั้งโปรเจคเตอร์และอินเวอร์เตอร์นะครับใครที่สนใจกดที่ตะกร้าได้ครับ